ฮึบเรียบร้อย เย้
ใหญ่เลย
สวัสดีท่านผู้ชม FC ครับผมสวัสดียามกี่โมงเนี่ย น่าจะเที่ยงมั้งนะครับวันนี้ออกหมายมาหมายเดิมตกปลาสลิดครับ พาน้องบอยนะครับมาตกนะครับอยากตกครับก็เลยพามาครับวันนี้ชวนบอยมาแต่ว่าผมไม่ได้มาตั้งใจมาตกปลาสลิดครับวันนี้ผมตั้งใจจะมาปักเบ็ด <laughs> ลงเบ็ดปลาช่อนกับปลาไหลครับโดยวันนี้เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นหมึกแห้งครับเพราะว่ามันจะกินช่วงกลางวันนะ เนี่ยโอ๊ตครับเจ้าถิ่นมาด้วยแต่วันนี้ไม่ตกนะครับ นี่หมึกแห้งครับซื้อมา20 บาท
ร้อยลุดไปแล้ว
อะไร ทำปลาหลุดเหรอฮะจริงอะ ทำปลาหลุดโอ้ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ก็ผูกเบ็ดใหม่หมดแล้วนะผมเป็นเบ็ดโฟมนะวันนี้ นะครับ
จับเอาล่างของเขา
แต่ผมก็แวกเนี้ยผมก็ข้างนี่แหละเบ็ดโฟมแล้วก็เบ็ดเปลี่ยนเป็นเบอร์1นะครับตาละขังนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าปลาช่อนเยอะปลาหมอไอปลาไหลเยอะนะครับก็เดี๋ยวจะแวกเอานะ ผมมาเรื่อยๆแล้วกันนะคลิปวันนี้เป็นคลิปปักเบ็ดนะ เดี๋ยวถ้าว่างก็จะถ่ายคลิปตกปลาสลิดแต่ดูก่อน ดูอาการก่อน <laughs> โอเคไป หมายค่อนข้างจะรกนะครับ เป็นอย่างนี้เลย ใส่จะต้องเป็น ปลาไหลแล้วมั้งปลาช่อนคงจะไม่ได้ครับ แน่นเหลือเกินหญ้านะครับ แน่นครับ แหวกลงปลาไหลแล้วกัน ปลาช่อนเดี๋ยวหาที่โล่งๆถ้าเป็นโล่งๆหน่อยมีน้ำเข้ามาได้ก็จะเอาปลาช่อนนะครับแต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นปลาไหลแล้ว ปลาไหลก็แหวกยัดลงไปเลยครับไม่มีอะไร ก็สลับกันไปนะครับถ้าพื้นที่ โอเคเราก็จะลงปลาช่อนนะครับถ้าแบบนี้เราก็ต้องลงปลาไหลนะครับ เป็ดใหญ่อยู่แน่นอน ยังไงก็อยู่นะครับ ตันนี้พอ วางให้ถึงพื้นครับ ยัดลงไป โอเค แล้วก็อีกประมาณ3ชั่วโมงจนเย็นๆนั่นแหละครับอยู่ยันประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับตอนนี้มันเที่ยงนะครับ 3-4 ชั่วโมงครับเรามาดูผลงานกันประมาณนี้ครับเดินสายไปเรื่อยก่อนมีทั้งหมด23หลังนะครับ สวัสดียามเย็น อีกครั้งนะครับก่อนนี้ก็ตกปลาสลิดกันทั้งวันครับพี่ไทยก็มานะครับเพื่อนได้ด้วย <laughs> ได้กันไม่เท่าไหร่ฝนมันตกครับก็นำเลย เราก็รอจนเย็นนี่แหละเพื่อจะมาเก็บเบ็ดนะครับมาดูกันผลงานครับลงทั้งหมด19หลัง19หลังเองแล้วก็ ตรงนั้นพี่ก็ลงไปตกปลาก็เลยเอาขึ้นมาเหลือ18หลังนะครับ ดูผลงานกันตรงนี้ลงไว้2หลังนะครับ เย็นๆไม่รู้กล้องจะสั่นเปล่านะ ความมืดมันทำให้กล้องไม่เสถียร ขวาซ้ายเลยขวาสุดซ้ายสุด ก็เดี๋ยวให้น้องบอยเก็บให้นะ เราจะได้ภาพที่สวยงามนะครับเรื่อง จะโดนปะสายนี้
ไม่น่าโดน
ไม่น่าโดนนะมันตั้งๆอยู่ปะ
ไม่โดนตั้งเลยเหรอ
ไม่รู้ดิจำไม่ได้ เป็นยังไง ไม่ดี ไม่มีอะไรครับ โอ้ยกองมืดที่เป้งเลย
มืดอะ
มืดมืดมืด ตรงนี้ก็ไม่น่าโดน ไม่น่าโดนนิ่งแท้
เก็บเลยป่ะ
เก็บเลยเก็บง่ายหมุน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 ใส่ จะไว้ไม่ได้มันไกลครับไม้นี้มันไกลครับจะไว้ก็ไม่ได้ เขาว่าปลาไหลมันเยอะจริงๆนะเขามาลงกันหัวค่ำนะครับทุ่มหนึ่ง3 ทุ่มเขามาเก็บก็ได้กันแล้ว มีดึงเหรอ
ดึง มันไม่ยาวอ่ะ
มีดึงแต่ไม่อยู่
ไม่อยู่ ไม่ยาวอ่ะ
ฮะ
ไม่ยาวเลย
มันดึงออกไปดิ ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่
มีดึงนะครับแอบมาดึงเราตกปลากันอยู่ตรงนี้เอง มันใกล้เกินมั้ง มันมืดมันมืดอ่ะขึ้นไปข้างบนไปต่อ จุดนี้นะครับจุดแรกที่เราลงนะครับที่ถ่ายให้ดูพี่ก็มายืนตกปลาตรงนี้ครับสลิดตรงนี้
ไม่มี
รูนี้มี ลงไป ไปลึกๆ ไม่ลงแล้วกัน ตึงแล้วบอก
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วไม่มีอะไรเลย
ก็มีมั้งมี
มีดึงเหรอ มีดึงครับมีดึงมีดึง
อะไรตัวใหญ่
เฮ้ย ได้ด้วยเหรอเฮ้ยขึ้นมาเฉยๆเลยเหรอ
อะไรตัวใหญ่อะไรตัวใหญ่ ตัวใหญ่จัด
โอ้เบ็ดเบอร์หนึ่งครับได้ปลาไหลครับ เฮ้ยพี่ไทย
ตัวใหญ่จริง
<laughs> โชว์พี่ไทยโอ้ใหญ่ครับโอ้
ใหญ่ ใหญ่
นี่ ว้า
ใหญ่จริง
เฮ้ยใหญ่จริงเว้ย <laughs> เบ็ดเบอร์หนึ่งครับยังไงก็อยู่นะครับกลืนเบ็ดนะครับ นี่มงคลจัดหนักแล้ว ใส่กองวันแทรกๆเลย <laughs> กินนิ่งๆเลยเว้ยแต้มแรกมาแล้ว ไม่ใช่มึกแห้ง
ใหญ่จริง แค่ดึงส่วนมือเลย ขึ้นง่ายๆเลย
หนึ่งขึ้นง่ายๆเลยเหรอ เพิ่งกินเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่มีนะ
ตรงนี้มีตรงนี้มี <laughs> ผมเป็นคนลงไว้นะครับทั้งหมด ตึงไหมตึงไหม ต้องดึงดูก่อน
ไม่มี
ไม่มี อันนี้ไม่มีครับ
ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวตัวนึงก็แจ้วแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่เลย
โน่
ใหญ่พอๆนู้นเหรอ
เท่ากับที่ไม่ได้อะ ไป นี่ปลาไหลของดินนะครับอันนี้ <laughs> ตอนแรกว่าจะเอาเยื่อมึกย่ำเยื่อมากนะครับที่เหลือนะครับแต่ว่ามันเริ่มกินแรงแล้วเดี๋ยวผมเอาไว้ตกปลากดดีกว่านะครับก็เลยไม่ลง อันนี้แล้ว
เอาให้ได้เหรอ
มีไหม
เปิดลงหรือเปล่า
ลงที่ เฮ้ยหรือไม่ลง
ไม่ดี
เดี๋ยวคิดก่อนมีรูป่ะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีแสดงว่าไม่ได้ลง ไม่ได้ลงมันหนาเกิน
เอาหน้าเกิน
ลืมผมลืมขอโทษที มันหนาเกินผมแบกไม่ไหว เฮ้ย <laughs> หล่น ต้องรีบเก็บเดี๋ยวมืดเดี๋ยวมองไม่เห็นกล้องเราไม่สู้ มือถือก็ไม่กันสั่น
ว่า
อันนี้ป่ะไม่มีหรอกอันนี้ลึกไม่ใช่ ตรงนี้ โอ้โหมันมืดไหวแท้ละ ยังไม่6 โมงเลยนะมันมืดอะ
ใช่
18 นาฬิกา เฮ้ย6 โมงแล้ว6:17โถมีหน้ามืดแท้ ถึงไหม
ไม่มี
ไม่มีเก็บยังไวเก็บยังไว ก็ตรงนี้ก็จะมีสลับไปนะครับระหว่าง ปลาช่อนกับปลาไหลนะครับ ปลาช่อนก็ลงไว้บนหญ้านี่เลยหญ้ามันแน่นจัดแหวกไม่ไหวก็เลยลงบนหญ้า อันนี้นะ เป็นไงตึงไหมตึงไหมตึงมือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี ขอบอยใส่รองเท้าแตะเหรอ
อืม
มาเปลี่ยนกัน
มา
อันนี้ลุยกว่า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แต่ได้อะ ดูมืดๆหน่อยนะครับวันนี้ จริงๆมือถือมันจะว่างกว้างแต่ว่ามันไม่มีกันสั่นแล้วมันล่นน้ำบ่อยจมน้ำบ่อย พัง อันนี้นี่ โอ้โหกล้องมืดว่ะ กล้องมืดครับท่านผู้ชมแย่แย่แย่ แย่แย่ กล้องมืดกล้องมืด นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไหน นี่เหรอ
นี่เลย โอ้โห
ไม่จม
โอ้โหช้อนปับ ปับเลยว่ะ
โอ้โหดึงไปได้วะ
ปลาดึงเหรอ
อืม
ปลาดึงครับอันนี้ เดี๋ยวให้ดูมือถือ มือถือก็ยัง ถ่ายได้นะแต่มันไม่มีกันสั่นครับ ท่านผู้ชมจะปวดตา หรือจะเปลี่ยนดีวะ ถึงไหม นี่มีเหตุการณ์อะไรไหม
ยังไม่ดึงเข้าไปข้างใน
เหรอ อันนั้นวางผิวน้ำนะถ้าได้ก็เป็นปลาช่อนอะ น่าจะ
ไม่มีมั้ง
ไหมมีไหม ลากเล่นเหรอ
คือปลาไหล
ได้ปะ
ใหญ่
จริง
กิน ปลาไหลปลาไหล
เหรอ ปลาไหลครับนี่วางไว้ผิวเลยนะไม่ได้เจาะรูเลยนะ
ใหญ่ด้วย
ใหญ่เหรอ
ใหญ่
กลืนเบ็ดปะกลืนเบ็ดก็สบายใจ ไหลใหญ่เหรอเฮ้ยไม่ใหญ่เท่าเมื่อกี้ ปลาไหลครับ มา ไหลดีป่ะ
ดี
โหใหญ่อยู่นะครับนี่ ปลาไหลใหญ่ครับโอ้โหกล้องมือถือเดี๋ยวเป็นกล้องกันเป็นมือถือนี่แหละ โอเคโชคดีที่ผมเอาไฟสีขาวมาด้วยครับ เย่ นะตรงนี้ ครับ ตรงนี้เลยจุดนี้เลยผมเอาขาวนะครับ เฮ้ยอันนี้วางไว้โล่งๆถ้าโดนดึงมันก็ดึงไปแล้วสงสัยจะไม่มี หรือจะดึงหรือลมดึง
เป็นย้อน
ย่อนก็ไม่มีดีครับ
ดึงเข้าไปข้างใน ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่ลอยอะ
ลอย เอาปลาช่อนไง
ไม่มี
ลอยเอาปลาช่อนเมื่อกี้ก็ลอยนะปลาไหลขึ้นมากินเนี่ย โดนครับโดนสองแต้มครับแจมแจมครับเฮ้ยช่วยถือด้วยเก็บด้วยถือด้วย <laughs> เต็มมือต้องอันไฟไม่มีมือถือ
ไม่
ตรงนี้ไม่ลงมั้ย ล็อกแล้วไม่ลงแล้วเลือกที่สบายแถวนี้เลือกที่สบายหมดเลย บรรยากาศแท้จริงครับเป็นอย่างนี้ครับความมืดครับ
อันนี้ป่ะ
<laughs> ไฟมาช่วยหน่อย นี่ในกอเลย นี่ทางลงตรงนี้ อันนี้ทำอะไรดีนะมันน่าจะโดนปลาช่อนนะครับมันโล่งๆ
โอ้โหนู้นเลยเหรอ
ใช่ โหนิ่งป่ะ แต่ปล่อยสายยาวไว้นะอันเนี้ย มันโล่งๆ พันกับกิ่งไม้ไว้ จะโดนหรือไม่จะโดนหรือไม่ สายย้อน เหรอ ไม่มี
นี่
อะไรวะ ทำเลยดีดี ไม่มีครับ แต่ว่า นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันก็
นี่หนึ่งอันครับ เหมือนจะไม่โดน
แต่ลงๆมันจะมันย่อน
มันหย่อนไง
ไม่มี
ไม่มี ลงอาบาช่อนไง ผมไม่ได้
ที่จะจมน่าจะปลาไหลเยอะ
ไม่ได้เน้นปลาไหลไง กลัวเอาขึ้นไม่ได้ไงมันลึกมากไงเมื่อกี้นี่เห็นปะ แต่ว่าเอาขึ้นง่ายเฉยเลยใช่ <laughs> ปลาไหลที่เอาขึ้นง่ายเฉยเลย รกก็รกครับหญ้าหนามากเลย
ไปไปเลย
ไปตรงนี้ครับแต่ตรงนี้ไม่มีหรอกเพราะว่ามีน้องมาตกปลาเมื่อกี้นะครับ สองคนมาตกปลาตรงที่เราใส่เบ็ดไว้เนี่ย เดี๋ยวเก็บเลยแล้วกันมีสองอันตรงนี้นะครับ ดูแล้วไม่น่าจะมีหรอก จึกจึกจึกในความมืดมันถ่ายทำยากครับผมเลยไม่ค่อยทำคลิปกลางคืนนะครับ จุดนี้อยู่ตรงนี้ โดนดึงหรือเปล่าขาวๆนั่นแหละ ไม่โดนดึงก็เก็บง่ายหน่อย ใบนี้เยอะมันน่าจะมีปลาไหลเข้ามากินมั้งนะ ไม่มี
ไม่มี
ดึงเข้าไปนิดนึง
เดี๋ยวเข้าไปนิดนึง
ไม่บอกไม่อร่อยไม่ถูกปาก
เหยื่อจืดไปแล้ว
<laughs> ได้ตัวใหญ่สองตัวก็แจ๋วแล้ว จุดนี้ลงข้างกอไผ่ อยู่ข้างล่างนู้น
เนี่ย
นี่ครับ อ้าวจมน้ำว่ะ
จม
จมครับจมจมจม
จม
ลงไปดูใกล้ๆด้วยกัน จมครับจมครับนี่วางผิวน้ำเอาปลาช่อนนะ ดึงลงเหรอ
อะไร
ลงก็ไม่ใช่ช่อนดิ
นี่ไง
นะได้ตัวแล้ว ไอ้ไหลครับขึ้นมากินบนผิวน้ำเลยอ่ะ กลางวันแสกๆครับ ทอดโฟมของปลายอ่ะดึงได้เลย ทอดเป็นปะ ดึงนั่นอย่างนั้นแหละทอดไปเรื่อยๆ ทำคลองไว้เฉยๆ ของมันเบ็ดนั่นแหละ ทอดยังทอดดึงนี้ตัวมาเลย แวบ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 เฮ้ยตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่อะไร
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ นึกว่าจะเป็นไอช่อนนะโถเอ้ย ตรงนี้เน้นปลาไหลไปเลยดีกว่า <laughs> เอาเหยื่อเม่นลงมาเลยดีกว่าเอ็มเหยื่อมาก หมูมาก ใช่ไหม ไม่เคยเลยเหรอผูกเหรอ ผูกได้ไง เฮ้ยน้องดูดิ ได้ครับได้อยู่ใหญ่อยู่
ได้อยู่
พอได้พอได้ นึกว่าจะได้ปลาช่อน
ต้องกินที่น้ำ
ไหลสามครับลงกลางวันแสกๆครับ นี่ใหญ่อยู่นี่ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่นะครับโอ้ใกล้เคียงอะโธ่ ความไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไป
อันสุดท้าย
ตรงนี้มีรอยแรกอะ
เนี่ยอันสุดท้ายตรงนี้
สุดแค่นี้
นี่สุดแค่นี้ นี่อันสุดท้ายนะครับตรงกิ่งอันนี้ อ๋อ ลง19อ่ะนะทั้งหมดอะ
ผมว่า
<laughs> เก็บไม่ครบเลย ดูสภาพเลยไม่น่าจะครบว่ะ อันนี้อันสุดท้าย เป็นไง
ไม่มี
ไม่มีปลาช่อนเลยวะ หมดแล้วนะครับเดี๋ยวนับดูก่อนครบยัง <laughs> อันนี้อันสุดท้าย19อันทั้งหมด สรุปผลงานครับ3แต้มครับโดยแต้มแรกนี่ใหญ่มากใหญ่จริงนะครับนี่แต้มแรกนี่ใหญ่ใหญ่เป้งๆเลย เมื่อกี้เราไปเดินหาอยู่หาย <laughs> ปลาไหลหลุดจากกระสอบใช่ <laughs> แล้วก็เก็บไม่ครบนะอยู่ไหนก็ไม่รู้อีกข้างหนึ่งหาไม่เจอนะครับ ก็วันนี้ผลงานวันนี้ก็ โอเคครับถือว่าเรามา คือผมหวังปลาช่อนเนี่ยผมเลย ลงไว้ผิวน้ำเยอะนะครับถ้าลงปลาไหลจริงก็ได้เนี่ยได้แน่ๆนะครับ ผมกลัวที่มันจะเก็บยากด้วยเพราะว่าหญ้ามันหนามากแต่ติดจริงๆเอาขึ้นง่ายทั้งนั้นนะครับไว้มารอบหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวผลงานอันนี้นะครับเดี๋ยวเราให้น้องบอยนะครับคนเก็บนี่ครับนี่ให้น้องไปนะครับ โอเคครับคลิปนี้ถือว่ายังหมานอยู่นะมาแค่ทดลองเฉยๆนะครับได้อยู่สุดยอดครับ